สวัสดีค่ะ วันนี้หมอแกล้วจะมาพูดถึงเรื่องการครอบแก้วอีกครั้งนะคะ ใน paper นี้เขาก็จะมาสรุปให้เราฟังถึงกลไกของการครอบแก้วในการรักษาโรคต่างๆค่ะ โดยเขาแบ่งออกเป็น สี่ หมวดนะคะ มีทั้งหมด หก ทฤษฎีค่ะ อย่างแรกนะคะเขาก็จะพูดถึง pain reduction ค่ะ หรือว่าการบรรเทาอาการปวดค่ะ อย่างที่หมอแกล้วเคยพูดไปแล้วนะคะ การครอบแก้วก็เหมือนการคลายเส้นให้กับกล้ามเนื้อค่ะ กล้ามเนื้อคลายตัวนะคะ ก็มีการกระตุ้นไปที่สมองให้หลั่งสารโอปิออยด์ค่ะ หรือว่าเป็นสารระงับอาการปวดโดยธรรมชาติค่ะ นอกจากนี้นะคะ การครอบแก้วก็ยังไปกระตุ้นเส้นประสาทค่ะ ให้หลั่งสารต่างๆออกมาค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือสารระงับอาการปวดค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็จะเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันค่ะ หรือว่า immunomodulation effect ค่ะ งานวิจัยที่เขารวบรวมมานะคะ การครอบแก้วก็คือกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันค่ะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับ ไอ จี อี นะคะ หรือว่า interleukin สอง interleukin หก ค่ะ interleukin สี่ ค่ะ รวมไปถึง interferon gamma ด้วยค่ะ ซึ่งก็ตรงกับทฤษฎีแพทย์แผนจีนนะคะ เมื่อเราครอบแก้วไปที่เส้นลมปราณกระเพาะปัสสาวะทางด้านหลังค่ะ ซึ่งมีจุดสะท้อนไปยังอวัยวะทั่วร่างกายเลยค่ะ ก็เป็นการกระตุ้นให้ร่างกายของเราทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น hematological adjustment effect ค่ะ ก็เป็นทฤษฎีเกี่ยวกับการที่เราดีท็อกซ์เลือดในร่างกายค่ะ การที่เราครอบแก้วแล้วตัวแก้วดูดเนื้อขึ้นมาทำให้เป็นสีแดงนะคะ เมื่อเราดึงแก้วออกค่ะ เนื้อเยื่อหรือว่าเลือดข้างในมันก็จะยืดหยุ่นขึ้น แล้วก็เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นค่ะ ถือเป็นการกำจัดสาร toxin ที่ค้างอยู่ในเนื้อเยื่อนะคะ เพิ่มการไหลเวียนของเลือดค่ะ เมื่อเส้นเลือดฝอยแตกตัวนะคะ ก็จะกระตุ้นให้เซลล์เม็ดเลือดข้างในค่ะ ผลิตขึ้นมาใหม่ค่ะ เพราะฉะนั้นรอยแดงที่เกิดขึ้นมาไม่ต้องกังวลเลยนะคะ แสดงว่าเลือดข้างในของเรากำลังสร้างเซลล์ใหม่อยู่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ งานวิจัยก็ยังพบว่าการครอบแก้วช่วยลดกรดยูริกค่ะ เอช ดี แอล แอล ดี แอล นะคะ รวมไปถึงการเพิ่มเซลล์เม็ดเลือดแดงด้วยค่ะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะ anti-inflammatory ค่ะ หรือว่าลดการอักเสบค่ะ เกี่ยวข้องกับไนตริกออกไซด์นะคะ ซึ่งทำหน้าที่ในการควบคุมพวกความดันเลือดค่ะ แล้วก็ยังส่งผลถึงระบบภูมิต้านทานนะคะ แล้วก็เส้นประสาทด้วยค่ะ โดยเรามาดูที่อีก paper หนึ่งนะคะ เขาก็ได้สรุปมาค่ะว่าการครอบแก้วใช้รักษาอะไรได้บ้างค่ะ ลองดูที่ด้านขวาสีแดงนะคะ ที่เด่นสุดก็คือ low back pain ค่ะ อาการปวดหลังค่ะ ถัดมาที่สีเขียวนะคะ ปวดคอ โรคสะเก็ดเงินค่ะ เป็นพิษต่างๆค่ะ ปวดเข่าค่ะ รวมไปถึงงูสวัดแล้วก็ไมเกรนด้วยค่ะ ข้อกระดูกสันหลังอักเสบนะคะ ยังมีโรคอื่นอีกมากมายเลยค่ะ